สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อัฟสตอรี่ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติและปฏิปทาหลวงปู่อ่องสาสุกโร วัดประชาชุมพลพัฒนาราม บ้านหนองใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่อ่อนสาสุกโร วัดบ้างประชาชุมพลพัฒนาราม พระกรรมฐานยุคก่อนโน้น ในสายของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต นับได้ว่ามีความกว้างขวางและออกประกาศธรรมะได้ผลเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม ถ้าแม้เป็นการเผยแพร่โดยลำพัง หลวงปู่มั่นเพียงองค์เดียวคงยากแก่การนำความสำเร็จสู่วงพุทธศาสนา ก็ด้วยเหตุผลนี้เราผู้เกิดมาทีหลังจึงต้องสดับตรับฟังจากคณะศิษย์ของท่าน ซึ่งได้มีบทบาทสำคัญในการแจ้งธรรมะและเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการกระทำที่เกิดทานบารมีให้เกิดการรักษาศีล เพิ่มความบริสุทธิ์เป็นบารมี ในการกระทำสมาธิจิตใจจะได้แน่วแน่มีความมั่นคง และให้กระทำขั้นวิปัสสนาเกิดปัญญาธรรม ครูบาอาจารย์ทั้งปวงจึงเป็นทั้งที่พึ่งและผู้ชี้แนะแก่เราทั้งหลายมาด้วยดีตลอดเวลา ลูกศิษย์ในสายของหลวงปู่มั่นเรามีความรู้จักน้อยกว่าองค์อื่นๆ ก็จะเห็นได้แก่ หลวงปู่อ่อนสาสุกโม แห่งวัดป่าบ้านหนองใหญ่ จังหวัดอุดรธานี หลายครั้งที่คณะชาวกรุงเทพได้เดินทางไปกราบนมัสการ และได้สนทนาธรรมกับท่านหลวงปู่อ่อนสา จะพูดน้อยหรือที่เราพูดว่าถามคำตอบคำเลยทีเดียว หลวงปู่อ่อนสาสุกโม ท่านเป็นพระกรรมฐานที่มีอัธยาศัยใจคอมีเมตตามาก มีความเอื้ออารีเมตตาด้วยใจอันบริสุทธิ์ ผ่องแผ้วเป็นกันเองเสมอ ส่วนธรรมะปฏิบัตินั้น ท่านจะไม่ตอบให้ยืดยาว ท่านมีธรรมะโดยอุบายสั้นๆ ใช้คำพูดน้อยที่สุด แล้วนำไปบำเพ็ญภาวนาให้เกิดเป็นธรรมสมบัติของตน ครั้งท่านได้อบรมลูกศิษย์ที่ไปกับท่านว่า การที่มาขอธรรมะ นโยบายปฏิบัตินั้นในสมัยพระอาจารย์ใหญ่ ท่านก็ให้ แต่นั่นก็เป็นธรรมะที่ออกมาจากจิตใจของท่าน มันยังไม่ใช่ธรรมะที่ออกมาจากจิตใจของเราโดยแท้ แม้จะเอาของดีไปก็ไม่สามารถรักษาให้อยู่กับตัวได้ บางทีขอไปวันนี้พรุ่งนี้ก็ลืมวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ ก็ไม่ใช่ของเรานั่นเอง ถ้าเป็นของเราแล้วเราจะอยู่กับเราตลอดชีวิต จำได้แม่นและแม่นยำ เราตื่นก็มีอยู่ เราหลับก็มีอยู่ เราตายไปธรรมะนั้นก็ตามไปกับจิตเราด้วยเสมอ ก็เหมือนกับสภาวะปัจจุบัน ไหนใครลองบอกมาหน่อยสิ วันนี้เป็นโชคของเรา ไม่มีใช่ไหม ถ้าเป็นของเราแล้วก็มันต้องอยู่กับเราตลอดไป ถ้ากลางวันต้องอยู่อย่างนี้ จะมืดค่ำไม่ได้ ต้องอยู่กับเรา ฉะนั้นธรรมะก็เช่นกัน ทุกวันนี้พวกเราชาวพุทธนักปฏิบัติ เขาว่าอย่างนั้นนะ เที่ยววิ่งขอธรรมะแต่ไม่ยอมปฏิบัติเลยสักที เลาะๆแหละๆ เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวแห้งไม่เอาจริงสักที ระวังเน้อ สะสมธรรมะมากไม่ดีพุงจะแตกเอา ต้องนำเอาออกมาระบาย คือการพิจารณาแยกเหตุแยกผลของธรรมะบ้าง เราเรียกว่าวิปัสสนาก็ได้ เอาลองดูสิ ความจริงธรรมะนั้นไม่มีใครเขาให้มากหรอก มันจะฟุ้งซ่าน บางทีเกิดลังเลสงสัย ต้องแสดงความลังเลจึงจะหมดแล้วจะคลายสงสัยได้เด็ดขาดเลย หลวงปู่อ่อนสาสุกโมท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในรุ่น หลวงตาบัวญาณสัมปันโน ท่านเป็นชาวอีสานโดยกำเนิด เมื่อได้บวชเป็นสงฆ์แล้ว ก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ปฏิบัติหลวงปู่มั่น และท่านพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ส่วนท่านเจ้าคุณจูน พันธุโล ท่านจะต้องไปมานมัสการอยู่เสมอ ซึ่งท่านเป็นพระเถระผู้ผู้ใหญ่ พระธรรมเจดีจูน ชีวิตแห่งสมณเพศ ท่านถือแนวทางเพื่อความหลุดพ้นเท่านั้น ท่านเป็นพระผู้สละทุกอย่าง มีความสันโดษ พอใจตามอัธยภาพของตน หรือวาสนาของตน ไม่ลุ่มหลงกับสิ่งภายนอก ไม่ขอเพิ่มภาระแก่ตนให้เสียเวลาปฏิบัติธรรม ท่านเคยให้เหตุผลว่า เหตุที่ไม่ยอมสร้างอะไรเลย ก็เพราะว่าไม่มีเงิน อีกอย่างหนึ่งไม่อยากเอาทุกข์มาสุมหัว และไม่อยากให้ญาติโยมลำบาก แค่ข้าวน้ำที่ญาติโยมทำให้ทานนั้น ก็ดูเหลือเข็นอยู่แล้ว ปัจจุบันแย่งกันกิน แย่งกันนอน แย่งกันหายใจ จะให้สร้างอะไรอีก มิเป็นการเบียดเบียนละหรือ เคยอยู่ป่า มีกลด มีบาตร กาน้ำก็อยู่ได้แล้ว พระพุทธเจ้าของเราท่านร่ำรวยมหาศาลเห็นไหม ทำไมพระองค์ท่านจึงสละเสียหมด เอาป่าดงเป็นที่อยู่เฉย ดังนั้นหลวงปู่ก็มีความคิดอย่างนี้ คือ ไม่ติดอะไรเลยดีกว่า สาธุ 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 พระสงฆ์ผู้เจริญ หลวงปู่อ่อนสาสุกโม สหธรรมิก หลวงตามหาบัว ศิษย์หลวงปู่มั่น ท่านได้ละสังขารแล้วเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาที สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี พรรษา เจ็ดสิบห้า พรรษา โอวาทธรรมหลวงปู่อ่อนสาสุขโม ความมีมิตรไมตรี ปิยวาจา นี่แหละสำคัญที่สุด วันทั้งวันทำหน้าทำตาเป็นยักษ์ซดน้ำร้อน พูดจาไม่เข้าหูคน แล้วจะไปเป็นมิตรกับใครได้ เช่นเดียวกัน ในทางตรงกันข้าม ยิ้มแย้มแจ่มใส เกื้อหนุนกันไม่นานก็กลายเป็นมิตร และมหามิตรในที่สุด ครับผมนี่ก็คือประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่อ่อนสาสุขโม วัดบ้านประชาชุมพลพัฒนาราม บ้านหนองใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราด้วยนะครับ หากคลิปนี้ขาดตกบกพร่องประการใดทางช่อง และทางกระผมขออภัยณที่ด้วยและกัน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าโชคเจียมเป็นความสอระเนี่ยแปลว่าโชคดีและมีความสุขทุกท่าน จุงกะ สวัสดีครับ